ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานการพัฒนางาน ตามข้อตกลง พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวสุธาทิพย์ สาเกตุ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้าน Songanamai สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ทำการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำเนินการจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรูปแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ และจัดทำหน่วยการเรียนรู้ โดยปรับประยุกต์เนื้อหาในการเรียนมาจากสาระการเรียนรู้แกนกลาง โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนตามแนวทาง Active Learning เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น หรืออำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ขึ้น สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ มาปรับประยุกต์ในการจัดทำสื่อจากวัสดุต่างๆ และให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการผลิตสื่อ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย เหมาะสมสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด นำผลการวัดประเมินผลและการเรียนรู้มาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหา ข้าพเจ้านำผลการจัดการเรียนรู้มาศึกษาวิเคราะห์ปัญหา เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ และนำความรู้ที่ได้มาวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทำสื่อตกแต่งห้องเรียนอย่างหลากหลาย กระตุ้นความสนใจใฝ่เรียนรู้ในรูปแบบกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด ทักษะชีวิต และความรับผิดชอบต่องาน การทำงานเป็นกลุ่ม มอบหมายหน้าที่ในห้องเรียน และความรับผิดชอบอื่นๆ มีข้อตกลงในห้องเรียน มีมุมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดมุมต่างๆ และการดูแลมุมต่างๆ อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียนให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาที่ได้รับมอบหมายในรูปแบบการวิเคราะห์ผู้เรียนผ่านการเยี่ยมบ้าน ผลการเรียนแต่ละภาคเรียน และมีการแจ้งเตือนเพื่อให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำข้อมูลการดำเนินงาน ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการเรียน ด้านความประพฤติ ด้านทุนการศึกษา และด้านอื่นๆ ตามที่สถานศึกษามอบหมาย ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นของสถานศึกษา ได้เข้าร่วมการปฏิบัติงานทางวิชาการ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ ได้ร่วมประชุมผู้ปกครอง เยี่ยมบ้าน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ร้านค้าในชุมชน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพ นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ องค์ประกอบที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การส่งเสริมและพัฒนาความสามารถในการอ่าน โดยใช้สีในการกำหนดพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และตัวสะกด ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ให้ความสนใจเรื่องสี สีของตัวอักษร จะกระตุ้นและดึงดูดความสนใจของผู้เรียน เป็นสื่อนำทางสายตา ช่วยให้ผู้เรียนสามารถอ่านคำต่างๆได้ สร้างความจำให้กับผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้มีพัฒนาการ ทักษะทางการอ่านคำภาษาไทยที่ดีขึ้น และอ่านคล่องมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ขอขอบพระคุณกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินข้าพเจ้า นางสาวสุธาทิพย์ สาเกตุ ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ